Sis Kitchen by Lactasoy สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
ที่ลืมไปเลยค่ะว่ามีซื้อขนมปังเอาไว้นะคะ นี่ก็ใกล้จะหมดอายุแล้วด้วย งั้นเอามาทำ French toast กันดีกว่าค่ะ กับเมนูนี้เลยค่ะ Honey Sweetie French Toast ค่ะ เมื่อเรามีส่วนผสมหลักอย่างขนมปังแล้วนะคะ ส่วนผสมอื่นที่จะต้องเตรียมก็คือไข่ไก่ค่ะ เนยสด น้ำตาล อบเชย หรือว่าซินนามอนนะคะ และที่สำคัญต้องเสริมคุณค่าสารอาหารด้วยนมถั่วเหลืองแลคตาซอยที่ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงอยู่ตลอดค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่า French Toast ทำยากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เราจะนำไข่ไก่นะคะ น้ำตาล เนยสด แล้วก็ซินนามอนนะคะ ผสมลงไป และที่สำคัญนมถั่วเหลืองแลคตาซอยค่ะ นำกระทะมาตั้งไฟกลางเลยค่ะ นำขนมปังนะคะ มาชุบในส่วนผสมที่เตรียมไว้ให้ทั่วทั้งแผ่นเลยชุบขนมปังแล้วนะคะ ก็ใส่เนยลงไปในกระทะได้เลย พอเนยได้ละลายแล้วนะคะ ก็นำขนมปังที่ชุบไว้ลงไปทอดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจะใส่จานเสิร์ฟพร้อมน้ำผึ้งและผลไม้สดได้เลยค่ะ อ่า เป็นยังไงคะ น่ากินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวยิปซีจะเอาไปแบ่งให้ทุกคนกินเลยนะคะ สาวๆ อยากจะได้สูตรเมนูไหนนะคะ เข้าไป request กันได้เลยค่ะ ที่ Facebook ของ Lactasoy Club ค่ะ